สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเจ๊พัดคือเก่าเนาะค่ะเนาะ <coughs> ทางช่องเจ๊พัดพารวยแล้วก็ช่องบ่าวเส Channel เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็คือจั่งว่าล่ะค่ะ คือจั่งคลิปที่แล้วเจ๊พัดได้เว้าไปเนาะค่ะ เจ๊พัดจะมาให้แนวทางฮานอยกับลาวพัฒนาเนาะค่ะ หลังจากที่มันก็เข้าแน่บ่เข้าแน่ มันบ่ค่อยเข้า เจ๊พัดก็เลยไปปรับปรุงสูตรแล้วก็มาเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันจะเข้าบ่เข้า บ่ซื้อบ่หา เฮาก็เบิ่งว่ามันจะเข้าบ่เข้า เจ๊พัดก็เบิ่ง เฮ็ดแล้วก็เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ <coughs> ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจแก่เจ๊พัดแล้วก็บ่าวเสเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันที่ 15 กรกฎาคม 65 เด้อค่ะ มีหวยลาวพัฒนา มีลาวพัฒนา เจ๊พัดก็เลยถือเอาฮานอยมาฝากนำเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชม ฮานอยกับลาวพัฒนาเด้อค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เฮามาลองเบิ่งว่าฮานอยเจ๊พัดกับลาวพัฒนามันจะเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ หลังจากหลังๆนี่ ลาวเจ๊พัดนี่ ช่วงแรกก็เข้าอยู่ ช่วงหลังๆมามันก็มีเข้าๆหลุดๆเนาะค่ะเนาะ เจ๊พัดก็เลยบ่ได้ เจ๊พัดก็ ที่จริงมันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะ ตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุด แต่ว่าเจ๊พัดก็พยายามที่จะให้มันบ่หลุดนะคะ แต่ว่าก็เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขอันนี้ก็เป็นความคิดความพยายามของเจ๊พัด <laughs> ซึ่งเฮาก็อยากให้แบบให้มันตรงๆเนาะค่ะ ให้คนถืกจั่งซี้เนาะค่ะ ท่านผู้ชม เว้ากันตรงๆโลด ก็อยากให้บอกไปแล้วก็ออก บอกแล้วถืกจั่งซี้ เวลาเฮามาเบิ่งเลขออกตัวใดถืกคน ให้คนถืกซี้ มันดีใจอีหลีเด้ค่ะ ดีใจว่า เออ เลขเฮาเข้าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ฮานอยเด้อค่ะ เฮาก่อนจะไปเบิ่งลาวพัฒนา มื้อนี้มีลาวพัฒนานำ เอาไว้ในคลิปเดียวกันเลยดอกค่ะ มื้อนี้ฮานอยเนาะค่ะ เฮาเบิ่งฮานอยจั่งไปเบิ่งลาว ฮานอยวันที่ 15 กรกฎาคม 65 เด้อค่ะ 15 กรกฎาคม 65 ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP สามนอยมัดรวมกันเนาะค่ะเนาะ เจ๊พัดให้วิ่งรูดที่ 0 กับ 1 เด้อค่ะเด้อ วิ่งรูดที่ 0 กับ 1 เจ๊พัดเน้นไปที่เลข 0 เนาะค่ะเนาะ สามนอยเด้อค่ะ วิ่งรูดที่ 0 กับ 1 ส่วนหลัก 0 น่ะมี 01 06 08 ท่านผู้ชมมัก 04 05 ก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าเจ๊พัดเอามาให้ทางช่องก็บ่สามารถจะให้หลายโตได้ ก็เลยต้องตัดออกไป แต่ว่า 04 05 เจ๊พัดก็มักเด้อค่ะ วิ่งรูด 01 06 08 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็หลักหนึ่งก็คือ 14 16 17 เด้อค่ะ 14 16 17 สำหรับฮานอยเนาะค่ะเนาะ ก็เฮามาเบิ่งว่าตัววิ่งตัวรูดมันจะเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ ฮานอยปกติพิเศษ VIP วิ่งรูด 0 กับ 1 เด้อค่ะเด้อ 14 16 17 บัดนี้เฮาก็จะไปเบิ่งแนวทางของลาวเนาะค่ะเนาะ ที่ก่อนจะไปเบิ่งลาวเนาะค่ะ เจ๊พัดก็ขอคั่นรายการแหน่หน่อยหนึ่ง ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ เจ๊พัดก็ได้มีให้บูชาเนาะค่ะ วัตถุมงคลเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีเชือกประกำช้างเนาะค่ะเนาะ อัดใส่ตะกรุดอย่างดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีหินทิเบตเนาะค่ะเนาะ หินทิเบตที่เพิ่นสลักอักขระคาถาเนาะค่ะ ของทิเบตเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมีความเชื่อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีบุษราคัม แล้วก็มีน้ำเต้าเนาะค่ะเนาะ น้ำเต้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีปีเสียเนาะค่ะ ปีเสีย ปีเสียดูดโชค ผู้ใดซื้อเลขบ่ถืก เจ๊พัดขอแนะนำเด้อค่ะ ให้บูชาปีเสีย เทพเจ้าแห่งโชคลาภเนาะค่ะเนาะ เจ๊พัดบูชาปีเสียนี่ เจ๊พัดเอามาไหว้ไว้บ้านองค์ใหญ่นี่ บูชามา 20 กว่าปีแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าองค์น้อยนี่เจ๊พัดมีเบิด หินออบซิเดียน หินออบซิเดียนก็มีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเจ๊พัดบ่ได้มีขาย เจ๊พัดมีมาไว้บูชา แต่ว่าต่อไปก็จะเอามาให้คนบูชาเนาะค่ะเนาะ อันที่เจ๊พัดบูชาเอง อันนี้ขอคั่นรายการเด้อค่ะเด้อ นี่ปีเสีย ปีเสียเปลี่ยนสีได้นะคะ ปีเสียเปลี่ยนสี อันนี้เจ๊พัดจะไปไลฟ์สดทางเพจเจ๊พัด 888 เนาะค่ะเนาะ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเจ๊พัดก็บ่ทันได้ไลฟ์เป็นกิจลักษณะ ก็บอกท่านผู้ชมให้เข้าไปกดติดตามเนาะค่ะ เจ๊พัด 888 แล้วก็จะมีความรู้สาระหลายๆ เนาะค่ะเนาะ เจ๊พัดก็จะฟันเลขรัฐบาลไทยเน้นๆ เนาะค่ะเนาะ อยู่ในทางช่อง ทางยูทูบมันหยังหลายบ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะ ก็อันนั้นก็เป็น เอามาโฆษณาบอก เจ๊พัดจะไปไลฟ์สด ไปไลฟ์เนาะค่ะเนาะ ไปให้คนบูชาทางเพจเฟซบุ๊กเจ๊พัด 888 เด้อค่ะ ฝากเข้าไปกดติดตามเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม กะตอนนี้เจ๊พัดก็บ่ทันได้เคยลองไลฟ์จักเทื่อ เจ๊พัดก็จะลองไลฟ์เนาะค่ะ ที่ผ่านมาเจ๊พัดก็ให้เช่าบูชาก็ตั้งแต่หมู่พวกคนสนิทเนาะค่ะเนาะ หมู่พวกคนสนิทที่ว่าสนิทกันเนาะค่ะ ส่วนเชือกประกำนี่ก็ส่วนหลายก็จะไปทางเกาหลีเนาะค่ะเนาะ หมู่พวกที่อยู่ทางเกาหลี เขาเจ้าเอาไปเชือกประกำเนาะค่ะเนาะ แบบปลอดภัย ปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ ผีน้อยผีหยังก็สิ แบบว่าหมอผีบ่มาใกล้ อันนี้บ่ได้ไปเกาหลีนี่บ่ได้กันผีเด้ค่ะ กันหมอผี เพราะว่าเฮาจะได้อยู่รอดปลอดภัย หาเงินได้หลายๆ เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ค่ะ ก็ขออภัยเด้อค่ะ ให้โฆษณาจักหน่อยแหน่ บัดนี้ลาวพัฒนาเด้อค่ะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนามื้อนี้เจ๊พัดให้วิ่งรูดที่ 3 3 กับ 2 ลาวพัฒนาวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 เด้อค่ะ ลาวพัฒนาขีดสูตรคิดปรับปรุงใหม่ของเจ๊พัด มาเบิ่งว่ามันจะเข้าบ่ ลาวพัฒนาเจ๊พัดวิ่งรูดที่ 3 กับ 2 เจ๊พัดเน้นไปที่ 2 เด้อค่ะเด้อ จับคู่ก็มี 31 32 35 เนาะค่ะ แล้วก็ 21 24 25 ตัวเน้น เน้นสุดก็คือ 27 เนาะค่ะท่านผู้ชม เบิ้ลก็คือ 22 กับ 77 เด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้ามันเบิ้ลเนาะค่ะเนาะ เจ๊พัดเน้นให้ที่ 27 เน้น นี่คือแนวทางของลาวพัฒนาเด้อค่ะท่านผู้ชม ลาวพัฒนา วิ่งรูดที่ 3 รับกับ 2 เนาะค่ะเนาะ ส่วนหลัก 3 31 32 35 หลัก 2 ก็จะมี 21 24 25 เบิ้ลก็จะมี 22 77 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เน้นให้สุดๆ เลย 27 72 สำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นแนวทางของเจ๊พัดที่มื้อนี้เอามาฝากเนาะค่ะ เลขลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ไปกดติดตามเพจเฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะ เพจเฟซบุ๊กเจ๊พัด 888 เนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตามให้นำเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ